ค่ะกราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้าน เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจข้ามสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้เจข้ามสามตัวเต็งก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับ คุณยายเค้กเนาะค่ะ คุณยายเค้กนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นฝันว่า เห็นพญานาคเพิ่นว่าเนาะค่ะพญานาคเป็นสีครีมๆเพิ่นว่าเนาะค่ะ ตัวใหญ่เพิ่นว่าเนาะค่ะ เพิ่นสิฝันจังใดเนาะค่ะเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของคุณยายเค้กพร้อมๆกันเนาะค่ะ ค่ะกราบสวัสดีค่ะ คุณยายเค้กค่ะ
อ่าสวัส
ค่ะ
สวัสดีค่
ดีค่ะ
กราบสวัสดีค่ะคุณยายเค้กค่ะ
ะ
ค่ะมานี่ก็ได้มาติดตามเรื่องเล่าวความฝันกับคุณยายเค้กเนาะค่ะ ว่าคุณยายเค้กนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นสิฝันจังใดกะ ให้คุณยายนี่เล่าความฝันให้เฮาฟังเนาะค่ะเนาะ คุณยายฝันจังใดค่ะ
ฝัน ว่าผู้เฒ่ามานอนน้ำเฒ่าคือกันนี่ละมานอนน้ำ
ค่ะ
แม่ยิ่งสามคน
ค่ะ
ว่าแม่ยายไปนี่ละมานอนน้ำ
อื
เล่าอยู่กลาง
ม ค่ะ
แม่ยายนี่อยู่ขอกแม่ยายวิทย์ก็อยู่ขอก
ค่ะ
ค่ะ
นอนน้ำกัน หูเมื่อคืนมาเนี่ย ลงมา ว่าสิลงมาเฮือนว่าสิมาเฮือนมาหาเกิบว่าเกิบบ่เห็น
ค่ะ
เกิบกระเสียบาดนี่
ค่ะ
เกิบกระเสียบาด ฝันกะฝันบ่ยาวดอก ว่าจะไปหาหมู่อยู่เฮือนน่ะคนก็หลายหลายบาดนี่ เฮ็ดจังไดน้อเกิบกูซื้อมาใหม่ๆไผน้อมาลักเอาเกิบกูไปวะ
ค่ะ
เฮ็ดจังไดสิเห็นน้อเกิบเฮงบ่มีเกิบใส่วะ บาดนี้หูเมื่อขึ้น ก็เลยมาเบิ่งอัน เบอร์เกิบนะ
ค่ะ
ค่ะ
มันอันสามแปด
ค่ะ เบิ่งเบอร์เกิบแล้วที่ใส่นั่นเป็นเบอร์สามแปด
แม่นเป็นเบอร์สามแปด
ค่ะ
บ้านนี้ก็
ค่ะ
วังเว้นนี่ก็ ไปนอนโฮมไผ่
ค่ะ
ไปนอนอยู่โฮมไผ่น้ำพอใหญ่ปูสาดนอนในโฮมไผ่ ก็รับไป รับไปก็ ก็บ่หึงดอก เพราะขับไข่นี่ล่ะ
ขับ
ค่ะ
ว่ารับเครื่องรับเครื่องตื่นนี่ล่ะ
ไข่ขับค่า ค่ะ
ฝันเห็นพญานาคบาดนี่ พญานาคคนลอยอยู่ในน้ำลอยตัวใหญ่ยาวมีหงอน
อืม อืม
พญานาคตัวนั้น โตคนสีครีมครีมดอกจากออกสีครีมครีมพญานาคมา
มุก
มุกมุก สีขาวก็บ่ขาวจากออกสีครีมนะพญานาคตัวนั้น
ค่ะ
คนก็ลอยอยู่ในน้ำเวกวายอยู่ในน้ำอยู่บ้าน
ค่ะ
บ้านนี้แนมไปบ้านนี้ ก็ไปเห็นพระสามองค์นั่งอยู่ฝั่งน้ำบ้านนี้
นั่งอยู่ฟัง
นั่งอยู่ฝั่งน้ำพญานาคนี่ลอยอยู่ในน้ำ
ค่ะ
อยู่ในคลอง
อยู่คนละฟังบ่
อยู่ในคลอง
พระกับพญานาคอยู่คนละฟังทางฟังน้ำ
บ่เพิ่นเพิ่นอยู่เพิ่นอยู่ฝั่งเดียวกันนั่นล่ะ แต่ว่าพญานาคเพิ่นลอยอยู่ในน้ำ ครูบาเพิ่นสิ แนมไปเห็นครูบาเพิ่นสินั่งอยู่ฝั่งน้ำนะ
ค่ะ
ฝั่งน้ำในคลองตัวพญานาคเพิ่นลอยล่ะ
ค่ะค่ะ
แนมไป เอ๊ะ ในความฝันก็ว่าเนาะเอ๊ะพญานาคเพิ่นเป็นโตจังสี่บ่ว่าในความฝันนั่นว่า
ค่ะ
มาใหญ่มายาวแท้ในความฝันน่ะว่า
สีหยังคุณยาย
เป็นสีครีม
สีครีมครีม
ๆโต
มีจักโตค่ะ
มีตัวเดียว
มีตัวเดียว
เพิ่น ลอยอยู่ผู้เดียวเพิ่นนั่นล่ะ
ค่ะ
เป็นสีครีมเพิ่นสิลอยไปหาครูบาล่ะ
ค่ะครูบาเห็นบ่คุณยายในความฝัน
ว่า ครูบาเพิ่นก็นั่งอยู่สามองค์ครูบาก็แนมมา เพิ่นก็เห็นพญานาคลอยแหวกว่ายเล่นอยู่
ค่ะ
ครูบาก็สามองค์ ว่าสิแปลว่าจังได
ก็แสดงว่าอัน ครูบาหรือว่าพระเนาะ
ค่ะ
แม่น
เพิ่นนั่งเบิ่งพญานาค
เพิ่นนั่งเบิ่งพญานาคอยู่สามองค์
ค่ะ
แต่ว่าก็ มีแต่ เลขสูงแหละเนาะเพราะว่าพระนี่เพิ่นก็เป็น
แม่น
ค่ะ
เลขสูงอยู่แล้ว
แม่น
พญานาคเพิ่นก็เลขสูงอยู่แล้วเนาะคุณแม่เนาะ
แม่นแม่น อัน
โดยปกติแล้วถ้าคุณยายฝันนี่พระมักสิเป็นตัวใดคะ
ว่ากับคุณยายฝันนี่ปกตินี่คุณยายเพิ่นสิเป็นเก่า
เป็นเก้า
อืมค่ะ
แม่น เพิ่นสิเป็นเก่า
ค่ะ แล้วพญานาคคุณยายเคยฝันเห็นจักเทื่อบ่
บ่บ่บ่เคยฝันเห็นเพิ่นจักเทื่อ
อ๋อ ค่ะ
กำลังมาฝันเห็นนี่นอนอยู่กับไผ
ค่ะ
ค่ะ บางคนก็ว่าพระเป็นแปดเนาะส่วน
จ้ะ
ค่ะ
ตัวของคุณยาย
แม่นแม่น
ค่ะ
ส่วนตัวของคุณยายว่าพระนี่
เก้า
เป็นเก้า
ค่ะ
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 แต่ว่าเพิ่นก็มีสามองค์เนาะ
ว่า เพิ่นมีสามองค์เฮาสิแปลว่าจั่งใด
อาจสิเป็นเก้าสามก็ได้เดะคุณยาย ถ้าเว้าถึงว่าพระเป็นเก้า
ค่ะ
แม่น
แต่ว่าถ้าให้คุณยายตีตัวเลขรวมรวมฝันนี่คือฝันทั้งเห็นพญานาค เห็นเทิงพระนี่ คุณยายสิตีตัวใด
ห่วย แปดเก้าเก้า
แปดเก้าเก้าเนาะค่ะเนาะ
แม่น
ค่ะ
ค่ะ
กับ สามแปด เบอร์
กับสามแปด
เบอร์รองเท้าเนาะ
เบอร์รองเท้าล่ะ
แต่ว่าก็
ฝันว่ารองเท้าเสียล่ะ
ก็กันเก้าสามไว้นำแหน่เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าพระสามองค์
แม่น แม่นแม่น
ค่ะ
ค่ะ พญานาคเพิ่นนี่ก็สูงอยู่แล้ว พระนี่ก็สูงอยู่แล้วเนาะ
แม่น
ค่ะ
ก็บ่แน่เก้าอาจสิมาอีกก็เป็นได้เนาะคุณยายเนาะ
แม่นแม่นแม่น มันอาจจะเป็น เก้าสามสื่อกันไว้เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ สื่อกันหมุนเอาอยู่ในหนีเนาะคุณยายเนาะ
สื่อหมุนเอาในหันล่ะแม่นหมุนเอาในหันล่ะ
ตัดเล่นหมุนเล่นเอาเนาะค่ะเนาะ
ตัดเลนหมุนเลนเอาในหันล่ะคุณยายก็บ่ฝันยากหรอกซ้ำนี่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แปดเก้าเก้า
แปดเก้าเก้า
เบอร์เกิบกะสามเตะ
กัน
กันเก้าสามเนาะ
แม่น
ตัวเลขที่คุณยายให้มานี่ ส่วนตัวนี่มักตัวใดแรงคุณยาย
โอ้ยคุณยายบ่
ค่ะ
คุณยายมักสามแปดแล้ว
อยากเน้นสามแปดเนาะ
มักสามแปด
แม่น
ค่ะเนาะ
เน้นเบอร์เกิบเนาะ
แม่น
เพราะว่าเกือบหาย
แม่น
เลยไปเบิ่งเบอร์รองเท้าเลย
ค่ะ
แม่น
โอ้ค่ะค่ะ
เพราะว่าหายหาหาบ่เห็นเนาะในความฝันเนาะ
หาบ่เห็นเลยในความฝันน่ะ
ตื่นขึ้นมากะ
แต่ว่า
ตื่น
ใจกะจ้องใส่เบอร์เกิบ
แม่น
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยมาเบิ่ง
ค่ะ
ตื่นขึ้นมานี่รองเท้านี่ก็ยังยังอยู่
ยังยังอยู่
ค่ะบ่ได้หายตามฝันเนาะคุณยายเนาะ
บ่บ่บ่ได้หายตาม
ค่ะ
ค่ะก็เอาเป็นว่าให้ท่านผู้ชมนี่
ฝัน
เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ
แม่น
เอาไปตัดเล่นหมุนเล่นเอา
เอาไปตัดเล่นหมุนเล่นเบิ่งเนาะเป็นแนวทาง
เอาไปเป็นแนวทางเนาะค่ะ
ค่
เนาะขอ
ค่ะ
ะ
งแนวทางซื้อหวยลอตเตอรี่เนาะรัฐบาล
ค่ะ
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 อ่า
ค่ะ
ค่ะ จั่งใดก็ความฝันของคุณยายก็มีเพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะ
จ้า
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณยายเค้กหลายๆค่ะ ที่มาแบ่งปันแนวทางตัวเลขแนวทางความฝันก็ขอให้คุณยายกับท่านผู้ชมของเราโชคโชคหมานหมานค่ะ ขอบคุณค่
ค่
ขอบคุ
ะ
ะขอบคุณ
ณค่
ขอบคุณค่ะคลิป
ค่ะ
ะ
นี้เราก็มาสรุปตัวเลขของคุณยายเค้กเนาะค่ะ คุณยายเค้กนี่เพิ่นกับฝันเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นฝันว่าเพิ่นเห็นพญานาคเพิ่นว่าเนาะค่ะ เพิ่นฝันเห็นพญานาคตัวบักใหญ่เพิ่นว่าเนาะค่ะ ออกสีครีมครีมเพิ่นว่าเนาะค่ะท่านผู้ชม ออกสีครีมครีมเนาะค่ะ ตัวเลขของเพิ่นกับแปดเก้าเก้าเนาะค่ะแปดเก้าเก้าค่ะ เพิ่นกับฝันเห็นรองเท้าเพิ่นก็หายเพิ่นว่าเนาะค่ะรองเท้าเพิ่นหายเนาะค่ะ แต่ว่ารองเท้าเพิ่นก็เป็นเบอร์สามแปดเนาะค่ะ เบอร์รองเท้าเพิ่นสามแปดค่ะ กันไว้เก้าสามเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสองพฤษภาสองห้าหกเจ็ดค่ะกับฝากท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เจคำสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพอกันไหม สวัสดีค่ะ